ใครกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ขอให้รวย
สวัสดีค่ะกลับมาพบกับลักกี้ไพ่ยิปซีพยากรณ์นะคะวันนี้เราจะมาทำนายดวงในวันที่ สิบสี่ นะคะพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะให้กับคนทั้งเจ็ดวันเกิดเลยนะคะคนวันพุธกลางวันกลางพุธกลางคืนเนี่ยดูในวันเดียวกันได้เลยนะคะขอเริ่มต้นที่คนวันอาทิตย์ก่อนนะคะขออนุญาตจับไพ่แทนคุณทุกวันเกิดนะคะขอให้ไพ่ออกมามี energy ที่ดีแล้วก็แม่นยำด้วยนะนะคะเริ่มต้นที่คนวันอาทิตย์วันแรกค่ะสามใบค่ะของคนวันอาทิตย์นะคะ อ่าคนวันอาทิตย์มากับ สามเหรียญนะ The Star นะคะ และ King Cup นะคะไพ่สวยตลอดนะคะ อ่ะเขาบอกว่าของคนวันอาทิตย์นะคะก็ มีเงินค่ะนะมีเงินเข้านะคะหรือว่ามีข่าวดีนะคะหรือว่ามีคนนำพามาให้ซึ่งโชคลาภเงินทองนะคะอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะหรืออาจได้พบปะพบเจอนะคะนะพูดคุยสังสรรค์กันเรื่องดีๆกับคนที่เป็น connection ของเรานะคะนะอ่า เขาบอกว่าอาจจะมีการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะแล้วก็มีคน support ให้กำลังใจนะคะให้คำปรึกษาที่ดีนะคะมีคนเอาใจช่วยเอาใจใส่อยู่ในสายตาของผู้ใหญ่นะคะอย่างใดอย่างหนึ่งนะคุณอาจจะได้อาจจะได้งานใหม่เริ่มต้นหน้าที่การงานใหม่หรือว่าสิ่งที่คุณเล็งไว้แหละนะเซ็นเอกสารสัญญาเพื่อที่จะปลูกสร้างสิ่งใดก็จะสำเร็จนะคะอ่าขอไพ่ทักพิเศษหนึ่งใบ อาอาจมีการเดินทางนะคะนะจำเป็นต้องไปนะคะนะจำเป็นต้อง จากนะคะหรือบางคนจำเป็นต้องจบกับอะไรบางอย่างนะคะเพื่อที่จะไปเริ่มต้นทำภารกิจใหม่ๆนะคะอ่ะขอไพ่ อ่ะขอไพ่ให้คนวันจันทร์บ้างค่ะ คนวันจันทร์สามใบนะคะมี เด็กถือไม้เท้านะคะ มีอัศวินถือดาบนะคะ แล้วก็ห้าเหรียญอ่าคนวันจันทร์ทำไมห้าเหรียญแล้วนะคะ อ่าเขาบอกว่าคนวันจันทร์นะคะตอนนี้รอคอยสิ่งใดอยู่นะมันกำลังจะได้คำตอบนะคะแต่ต้องรออีกหน่อยนะนะคะเรื่องหน้าที่การงานมีความมั่นคงดีนะคะนะเริ่มต้นจากเล็กๆนะคะแต่ก็มั่นคงนะคะนะระยะยาวดีนะคะแล้วก็เขาบอกว่าตอนนี้คุณเป็น อ่าอีกในหนึ่งนะเขาบอกว่าตอนนี้คุณเป็นคนที่องค์กรไว้เนื้อเชื่อใจนะคะนะเขาให้เครดิตคุณหรือว่าให้อ่าเขาเรียกว่าพูดกันว่าเด็กคนนี้มันอ่า เขาเรียกว่าอะไร handle งานได้ดีนะคะรับผิดชอบดีนะคะซื่อสัตย์นะคะใช้ง่ายนะคะให้ทำอะไรก็ทำได้อย่างนี้นะคะก็คือคนในองค์กรเนี่ยชอบนะคะนะเขาบอกว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่ทำงานดีนะคะนะอ่า แล้วก็เขาบอกว่า มีเรื่องของตัวอัศวินถือดาบเข้ามาอย่างเงี้ยอาจจะต้องรีบๆด่วนๆนะคะไปทำอะไรสักอย่างหนึ่งหรืออาจจะเหนื่อยสักอย่างหนึ่งนะในวันที่สิบสี่นี้นะคะอาจมีเรื่องของการเดินทางให้ระวังเรื่องของลมแรงนะคะความเร็วนะคะอย่าขับรถเร็วนะหรือว่าใจร้อนห้ามเด็ดขาดนะคะนะมีเรื่องของห้าเหรียญเข้ามาระวังตังด้วยนะการใช้จ่ายนะคะระวังมันจะโบรกนะระวังมันจะกระเป๋าแฟบได้นะคะนะตอนนี้นะนะคะต้องระวังเรื่องการใช้จ่ายเป็นอย่างดีนะคะอ่ะขอไพ่ทักพิเศษค่ะ มีหนึ่งถ้วยนะคะเข้ามาอย่างนี้ก็มีโชคมีลาภแหละนะบางคนได้เป็นความรักนะคะบางคนได้เป็นโชคลาภนะคะเทวดาจัดสรรให้นะคะก็มีแต่เรื่องดีๆเข้ามาแต่ระวังเรื่องการใช้เงินนิดเดียวแล้วก็เรื่องของอ่าความเร็วต่างๆใจร้อนใจด่วนใจเร็วไม่ได้นะคะต่อไปคนวันอังคารนะคะ คนวันอังคารสามใบนะคะ มีแปดดาบนะ มี The Fool นะคะ แล้วก็มีหนึ่งดาบนะคะมีแปดดาบได้ก็มีหนึ่งดาบได้นะ <laughs> แล้วพอคนวันอังคารแปดดาบนี่คืออึดอัดนะคะมีความรู้สึกไม่ค่อยสบายตัวไม่ค่อยสบายใจนะคะบางคนติดอยู่กับพันธนาการใดๆนะคะนะแต่ว่ามันเป็นเรื่องที่ผ่านมาเขาบอกวันที่สิบสี่นี้คุณจะเป็นอิสระแล้วนะคะคุณจะได้เดินทางหรือว่าหลุดพ้นจากพันธนาการนั้นๆแล้วนะคะเขาบอกว่าเรื่องราวต่างๆมันจะคลี่คลายไปในทางที่ดีนะคะดีกว่าเดิมแน่นอนนะคะเพราะว่าถ้าสู้อะไรมาตลอดเนี่ยคุณวินและชนะนะคะยูวอนนะคะประมาณนี้นะอ่าแล้วก็เรื่องของอ่าอุปสรรคทั้งหลายมันก็จะคลี่คลายนะคะค่อยเป็นค่อยไปแต่ก็คลี่คลายแน่นอนนะคะขอไพ่ทักพิเศษค่ะ อ่าไพ่บอกว่าชีวิตมี challenge ตลอดตลอดอาจจะเหนื่อยนิดนึงนะคะวันที่สิบสี่นี้นะแต่ว่าคุณทำแล้วมันจะได้ผลนะคะค่อยๆทำไปนะคะไม่ต้องท้อไม่ต้องทุกข์นะคะทำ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 ก้มหน้าทำอย่างเดียวทำไปเดี๋ยวก็เสร็จเองเหมือนกันค่ะบางคนภาระหน้าที่มันเยอะนะคะหนักหนานะหรือว่ามี challenge ตลอดเลยนะคะอ่าก็นั่นแหละค่ะค่อยๆทำไปเดี๋ยวก็สำเร็จไปเองนะคะคนเจ็บไม้เท้านี่ยังไงก็สู้บางคนมีงานเข้าบางคนมีงานเยอะมากเพิ่มมากขึ้นนะคะมีความท้าทายเกิดขึ้นนะคะก็แตกต่างกันไปแต่ละคนนะ ต่อไปคนวัน พุธบ้างนะคะ คนวันพุธสองไม้เท้านะคะ อ่ามี Chariot นะคะอ่าใบนี้อยากออกออกมาเลยนะคะแล้วก็มี ราชินีพระจันทร์นะคะเนี่ยทุกอย่างออกเป็นสอง สอง สองสำหรับคนวันพุธนะคะชีวิตวันที่สิบสี่นี้ทุกอย่างห้าสิบ ห้าสิบนะเผื่อเหลือเผื่อขาดนะคะทำอะไรก็แล้วแต่นะคะมันจะมีความห้าสิบ ห้าสิบมีความเหนื่อยมีความรอแต่ว่าการรอคอยเรื่องข่าวคราวหรือการงานมีความมั่นคงดีและจะได้ข่าวดีนะคะการทางไกลต่างประเทศดีมากนะคะบางคนเดินทางนะคะบางคนมีการสื่อสารกับชาวต่างชาติอยู่นะคะนะถ้ามองในมุมมองความรักนะคะบางคนมีแฟนต่างชาติแล้วนะคะนะแต่ระวังเรื่องของ รักซ้อนนิดหนึ่งนะคะนะทุกอย่างมันห้าสิบห้าสิบนะไม่เขาก็เรานะคะบางทีเขายังไม่ได้เลือกใครนะนะคะก็อาจจะเลือกเราหรือเลือกคนอื่นก็ได้นะนะคะบางทีมันห้าสิบห้าสิบต้องบอกนิดหนึ่งนะคะอ่ะนะคะเรื่องของสภาวะอารมณ์นะคะคุณก็ต้องปรับให้มันดีๆด้วยนะไม่ใช่ลมขึ้นลมล่องนะเดี๋ยววินเดี๋ยวเหวี่ยงนะคะก็ต้องอ่าเลือดจะไปลมจะมานะคะบางคนมีเข้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของมูเตลูนะคะนะหรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณอ่านับถือนะคะหรือว่าเรื่องของความลี้ลับที่คุณมองไม่เห็นก็เป็นได้นะคะอ่ะขอไพ่ทักพิเศษให้คนวันพุธหนึ่งใบนะคะ อ่าไพ่บอกว่าเรื่องของหน้าที่การงานดีจริงๆค่ะนะคะถ้าใครเดินทางต่างประเทศหรือว่าอ่าไปทำงานที่ต่างประเทศเนี่ยก็จะได้งานที่ดีมั่นคงนะคะแล้วก็มีผู้ใหญ่ให้ความอุปถัมภ์นะคะนะหรือเจ้านายรักเจ้านายชอบนะคะประมาณนี้เลย ต่อไปคนวันพฤหัสนะคะ คนวันพฤหัสมี ห้าดาบ มีปภาคารนะคะ แล้วก็มีอ่าสุดท้ายดีหน่อยนะเป็น โอป้านะคะเป็นตัวอัศวินถ้วยนะคะอ่าเขาบอกว่าคนวันพฤหัสนะที่ผ่านมานะถูกทิ้งถูกเทนะคะให้รับผิดชอบหรือรับภาระรับหน้าเสืออยู่เพียงลำพังนะคะเขาบอกงี้นะหรือว่าการทำงานหรือว่าภาระหน้าที่ของคุณที่มันเยอะมันเหนื่อยเนี่ยนะมันหาคนช่วยยากจริงๆนะคะบางคนสัญญาว่าจะช่วยก็ไม่ช่วยนะคะประมาณนี้เนาะก็ไม่เป็นไรไม่ต้องนอยเพราะว่าจริงๆแล้วเป็นเป็นเรื่องที่คุณจะต้องทำคนเดียวอยู่แล้วค่ะนะคะดวงมันเป็นอย่างนี้นะคะไม่เป็นไรรับผิดชอบไปค่ะทำไปค่อยๆทำเดี๋ยวก็สำเร็จนะคะมันจะมีเหตุการณ์ปุบปับฉับพลันเกิดขึ้นนะอาจจะมีคนเข้ามาช่วยเหลือหรือว่าให้ความรักความเอาใจใส่หรือว่าข่าวดีแบบปุบปับฉับพลันก็เป็นได้อีกในหนึ่งให้ระวังเรื่องของอ่ายวดยานพาหนะนะคะหรืออ่าเรื่องที่ทำให้ตกอกตกใจด้วยนะคะก็อย่าประมาทเนาะนะคะอ่านะคะบางคนนี่ก็จะมีคนเข้ามาช่วยเหลือให้ข่าวดีจริงๆนะให้โชคให้ลาภนะคะนะอ่าขอไพ่ทักพิเศษหน่อยค่ะ อ่าเขาบอกว่าทำไปเถอะนะเหนื่อยอ่ะทำไปนะคะเพราะว่ามันจะเห็นผลในระยะยาวนะคะมันจะตอบแทนคุณนะคะหรือบางคนเขาบอกว่าอ่าคุณลงทุนอะไรไปสักระยะหนึ่งแล้วตอนนี้เริ่มเก็บเกี่ยวได้แล้วนะคะนะก็จะเห็นผลเห็นเงินเข้ากระเป๋านะคะหรือใครที่เพิ่งเริ่มลงทุนก็รู้ไว้เลยว่าตอนนี้มันยังเก็บเกี่ยวไม่ได้หรอกค่ะแต่ว่าในอนาคตเนี่ย สบายนะคะก็คือเก็บเกี่ยวได้เป็นกอบเป็นกำเลยนะคะมันรอคุณอยู่นะคะทั้งคนที่ลงเป็นเงินลงเป็นแรงได้หมดนะคะบางคนก็อาจจะต้องเกิดการรอคอยบางอย่างเกิดขึ้นต้องใช้เวลาต้อง take time นิดหนึ่งนะคะต่อไปคนวันศุกร์ค่ะ คนวันศุกร์สามใบนะคะ คนวันศุกร์มีสี่ไม้เท้านะคะ มี เจ็ดไม้เท้านะคะ มี พระสังฆราชออกมานะคะคนวันศุกร์เขาบอกว่าเรื่องของอ่าหน้าที่การงานดีนะคะนะมีความมั่นคงสูงเหนื่อยหน่อยแต่ว่าดีค่ะนะคะแล้วก็คุณเนี่ยมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองหรือว่ามีผู้ใหญ่ให้ความเมตตาอยู่นะคะนะเรื่องหน้าที่การงานเนี่ยใช้ได้เลยนะคะมีความสุขอาจจะบางคนอาจจะได้ความสุขความสำเร็จบางคนอาจจะได้อะไรใหม่ๆนะคะอ่าเหมือนกับว่าได้ อ่าเรียกว่าขึ้นบ้านใหม่อะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะนะหรือว่ามีคนบางคนมีแผนจะแต่งงานก็ได้นะคะนะอ่าก็คือวางแผนแล้วนะคะนะอ่าแล้วก็อาจจะเหนื่อยนิดนึงนะคะวันที่สิบเจ็ดอ่าวันที่สิบสี่นี้นะนะคะแต่ว่ามันเป็น challenge ของชีวิตเนอะยังไงคุณก็ทำมันได้อยู่แล้วสบายๆนะคะแถมยังมีไพ่ไพ่พระสังฆราชมาเป็น back ให้อย่างนี้ก็ชิวๆค่ะนะคะขอไพ่ทักพิเศษให้คนวันศุกร์หน่อย อ่าการงานมันพุ่งมากนะปริ๊ดปราดนะคะมันจะเจริญกว่านี้อีกนะนะคะเตรียมรับมือได้เลยถ้าใครที่แบบว่าขายของเนี่ยงานเข้าค่ะนะคะเตรียมแพ็คให้ทันเลยนะคะอ่าต่อไปไปต่อที่คนวันเสาร์นะคะ วันศุกร์เริ่มดีแล้วเนาะดีใจด้วยนะคะ วันเสาร์มีไพ่ดาบนะคะคิงดาบนะขี้โมโหหรือเปล่าคะช่วงนี้นะ โอ้ยมีห้า ห้าห้าถ้วยอีกนะ แล้วก็มีเจ็ดไม้เท้านะคะการรอคอยนะนะคะเขาบอกว่าอ่าไอ้เจ็ดไม้เท้าเจ็ดเหรียญทันโทษนะคะเขาบอกว่าวันที่สิบสี่นี้นะคะคุณอาจจะมีอารมณ์ที่ไม่ค่อยสู้ดีนะคะนะพร้อมฟาดฟันพูดจาเชือดเฉือนนะคะก็ต้องระวังเรื่องของอารมณ์ตัวเองนะคะนะมีความเศร้าทุกข์หม่นหมองในจิตใจนะคะชอบนึกถึงความหลังคิดถึงเรื่องไม่ดีไม่ดีนะคะนะเรื่องของการรอคอยนะคะก็ยังต้องต้องรอไปก่อนนะคะตอนช่วงนี้นะหรือว่าใครลงทุนอะไรไว้มันก็จะเห็นผลในระยะยาวแต่ว่ารอนิดนึงค่ะนะคะมันจะสมใจแน่นอนนะคะยังแต่ว่ายังไม่ใช่วันนี้นะคะขอไพ่ทักพิเศษให้คนวันเสาร์หน่อยค่ะไพ่อยากบอกอะไรคะ อ่ามีความอึดอัดมีความทุกข์ใจนะคะเกิดขึ้นนะคะไม่ค่อยสบายเนื้อไม่ค่อยสบายตัวไม่ค่อยสบายใจเท่าไหร่นะไพ่วันเสาร์วันนี้นะคะคิดมากด้วยนะคะนะบางทีก็ติดพันกับอะไรบางอย่างนะคะซึ่งขยับเขยื้อนตัวไม่ค่อยได้นะคะนะอยากมุฟมันก็มุฟไม่ไปนะคะทำให้หงุดหงิดนะคะอ่าวันเดียวขอให้คุณผ่านไปได้ง่ายๆนะคะคุณวันเสาร์นะ โอเคค่ะจบแล้วนะทั้งเจ็ดวันเกิดนะคะเป็นยังไงกันบ้างนะคะสวดมนต์ไหว้พระนะ ไม่ <laughs> ใช่สวดมนต์น้ำท่วมนะคะสวดมนต์ไหว้พระจะได้มีสิริมงคลกับตัวเองนะคะเรื่องบางทีเรื่องร้ายๆมันก็จะกลายเป็นดีเนอะนะคะวันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะอย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะเป็นกำลังใจค่ะสวัสดีค่ะ